สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิม วันนี้ เราก็จะมาเรียนตามที่สัญญากันไว้ว่าทุกวันเราจะมารับรู้เรียนสิ่งดีๆนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนคำสุภาษิตคำพังเพยวันนี้เป็นอะไรดีเอ่ย วันนี้เป็นคำว่า Pech haben oder Glück haben ซึ่งเป็นคำตรงกันข้ามนะคะ Pech haben ก็คืออ่าคือการที่เช่นเราบอกโอ๊ยวันนี้ทำไมมันมีแต่เรื่องร้ายๆเลย ตังก็หายกระเป๋ากระเป๋าถือมือถือก็หายแล้วก็มาตกรถด้วยทำไมมันมีแต่อะไรแย่ๆอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้คำว่า Ich habe Pech gehabt ก็คือ โอ้ทำไมมันมีแต่เรื่องแย่ๆเลย มีแต่โชคไม่ดี คำนี้เราใช้แทนได้นะคะ Pech haben ก็คือ Ich habe Pech gehabt ก็คือได้เจอแต่เรื่องที่ไม่ดีๆเลย แต่ถ้าอีกคำหนึ่งซึ่งเป็นคำทำที่ตรงกันข้ามนะคะ คลิปนี้ได้สองประโยคเลยเนอะ ก็คืออ่าอุ้ย วันนี้ช่วงบ่ายนะ ฉันถูกลอตเตอรี่มาด้วยแหละนะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ค่าแรงเพิ่ม ได้เงินเดือนเพิ่มโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะได้เลยนะคะ ก็เป็นความโชคดี ก็คือ Glück haben ก็คือ Glück ก็คือความโชคดีนะคะ เป็น verb haben นะ ถ้าเราจะพูดเป็นประโยคก็บอกว่า Ich habe Glück gehabt. Ich habe Glück gehabt เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว มันก็ใช้ verb อีกผัน ซึ่งเราจะเรียนไปในคลิปหน้านะคะ ซึ่งวันนี้คลิปดีๆในการเรียนเกี่ยวกับ Redewendungen ของคนเยอรมนีนะคะ เราก็ได้รู้ก็คือ Pech haben und Glück haben นะคะ อย่าลืมนำไปใช้นะคะ เป็นการเรียนภาษาเยอรมันที่ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ และก็เพลิดเพลินในการไม่ต้องจำมาก แต่ว่าเข้าแบบโดยที่ว่า entertain นะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า Tschüss, mach's gut.